ลงทุนครั้งแรกยังไงให้ปังไม่พังแม้เงินน้อย สวัสดีครับ หลายคนอยากจะลงทุนแต่กลัวใช่ไหมครับว่าเงินน้อยเกินไป วันนี้เรามาดูกันครับว่าจะเริ่มต้นลงทุนยังไงให้ปังแม้มีเงินน้อยครับ 1. รู้จักตัวเอง ก่อนลงทุนต้องรู้ก่อนนะครับว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน อยากได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ มีเป้าหมายอะไร 2. ศึกษาให้ดี อ่านหนังสือดูคลิปหรือว่าเข้าคอร์สออนไลน์ฟรี เพื่อเข้าใจพื้นฐานการลงทุนไม่ต้องเยอะ แค่พอเริ่มเข้าใจก็เริ่มได้แล้วครับ 3. เริ่มจากง่ายๆครับสำหรับมือใหม่แนะนำให้เริ่มจากกองทุนรวม โดยเฉพาะกองทุนรวมดัชนีที่ลงทุนตามดัชนีตลาด เสี่ยงน้อยแต่มีโอกาสได้ผลตอบแทนดีครับ 4. ลงทุนแบบสม่ำเสมอ ใช้วิธี DCA Dollar Cost Average หรือว่าทยอยลงทุนสม่ำเสมอทุกเดือนนั่นเอง แม้เดือนละ 500 บาทหรือว่า 1,000 บาทก็เริ่มได้แล้วนะครับ วิธีนี้ช่วยลดความเสี่ยงจากความผันผวนของตลาดได้ครับ 5. ติดตามและปรับปรุงแผนการลงทุน มันดูผลการลงทุนแต่ไม่ต้องบ่อยเกินไปนะครับ ทุกเดือนก็พอครับ ถ้าไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อย่าเพิ่งท้อ ให้ปรับแผนนะครับจำไว้นะครับ การลงทุนมีความเสี่ยง แต่ถ้าคุณเริ่มต้นอย่างรอบคอบ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็มีสูง แล้วคุณล่ะครับ มีประสบการณ์ลงทุนครั้งแรกยังไงบ้าง หรือถ้ายังไม่เคยลงทุนอะไรที่ทำให้ลังเลอยู่ครับ แชร์กันได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ เพื่อให้คุณไม่พลาดเคล็ดลับการลงทุนดีๆ แบบนี้ในครั้งต่อไปครับ